ความยั่งยืนถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่หลายหน่วยงานเนี่ยกำลังพยายามดำเนินการเพื่อให้ตอบเทรนด์ของโลกที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นธนาคาร Land and House จำกัดมหาชนหรือว่า LH Bank เนี่ยเดินหน้ารุกสินเชื่อ SME ต่อเนื่องค่ะเพื่อให้เปลี่ยนผ่านธุรกิจไปสู่ความยั่งยืนทางด้านสิ่งแวดล้อม นายฉีชิงฟู่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการธนาคาร Land and House จำกัดมหาชนหรือว่า LH Bank เนี่ยบอกว่าครึ่งปีหลังค่ะจะเน้นขยายสินเชื่อที่อยู่อาศัย และขับเคลื่อนการเติบโตของกลุ่มลูกค้า SME โดยพัฒนาระบบบริการธนาคาร ทั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์และโมบายแบงกิ้งเพื่อให้บริการมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รวมถึงปรับการพิจารณาสินเชื่อให้รวดเร็ว และเป็นธนาคารแห่งความยั่งยืนโดยเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ตอบโจทย์ความต้องการด้านการดูแลสิ่งแวดล้อม ซึ่งล่าสุดค่ะได้ร่วมกับทางสถาบันไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์และอุตสาหกรรมพัฒนามูลนิธิ สถาบันรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ รวมถึงบริษัท เอ บีม Consulting ประเทศไทยจำกัด ดำเนินโครงการเพื่อเปลี่ยนผ่านไปสู่ความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมสำหรับผู้ประกอบการ เพื่อให้ SME สามารถปรับตัวได้อย่างยั่งยืนสำหรับผลการดำเนินงานครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกำไรสุทธิ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท ลดลง ยี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน จากเงินปันผลที่ลดลง เนื่องจากว่ากลุ่มธุรกิจทางการเงินยังคงลดพอร์ตการลงทุน ขณะที่รายได้ดอกเบี้ยสุทธิเติบโตได้ดี ผ่านการขยายฐานสินเชื่อ ทั้งลูกค้ารายย่อยและลูกค้าธุรกิจส่วนหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า เอ็น พี แอล จะควบคุมให้อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งตั้งสำรองหนี้เสียในระดับสูงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรม